ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ระหว่างที่เราจะไปรอยาย่านะฮะผมแอบเห็นม้าเดี๋ยวจะลองแบบขึ้นไปขี่เล่นๆดูม้าเขาสวยมากเนาะ เขาชื่อขุนเดช พี่มาร์คสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหสวัสดีครับพี่อ่ะผมให้ไมค์พี่เลยอ่า
<laughs> เรียกว่าโยน
วันนี้มาถ่ายละครนี่เป็นบู๊เรื่องแรกเลยไหมพี่
เป็นเอ่อละครบู๊เรื่องแรกของผมครับ
เรื่องแรกเลยใช่ไหมเรื่องแรกนี่บทของพี่นี่เป็นยังไงสำหรับเรื่องนี้
มา ก็เป็นคนที่พ่อแม่โดนฆ่าโดนพ่อแม่ของยาย่าเนี่ยหักหลังแล้วก็ เราตัวเราได้หนีออกไปแล้วก็กลับมาล้างแค้นใหม่ครับผมแล้วก็เกิดความรักยาย่าแล้วก็ซึ่งแบบทำให้เราตัดสินใจฆ่าพ่อเขาไม่ได้สักทีอะไรเงี้ย
อ่าคือวันนี้เนี่ยผมมาติดตามยาย่าทำงานในหนึ่งวันของวันนี้
นะฮะ
ผมอยากทราบว่าพี่หมากอยู่กองเดียวกันเนี่ยเวลาพักกินข้าวหรือพักเนี่ยยาย่าเขาชอบทำอะไร
นะฮะ ยาย่างานเขาหนักนะฮะต้องเข้าใจก็จะบอกว่าเขาจะแอบงีบหลับนิดนึงนิดนึงใช่เขาจะมีเก้าอี้ส่วนตัวด้วยเวลาเวลามากองเขาจะเอาเก้าอี้อันใหญ่ๆมา
งานเขาหนัก หลับ บ้านเขารวยใช่ไหมมีเก้าอี้ส่วนตัว
ไม่ใช่ <laughs> เขาก็เตรียมไว้พักผ่อน
อ๋อครับผมแอบให้พี่แบบขอให้พี่เมาส์นิดนึงเวลายาย่าอยู่กองเนี่ยหรือแบบว่าเขาเป็นคนยังไง
เป็นคนน่ารักนะเออเป็นเป็นผู้หญิงที่แบบคิดแง่บวกตลอดเวลาแล้วก็เป็นเป็นเด็กมากอะคือแบบ
เป็นคนน่ารักใช่ไหม แง่บวก เด็กมาก
ทำอะไรแบบ งุ้งงิ้งงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งซึ่งต่างจากตัวละครต่างจากที่เราเห็นในในจอทีวีมาก
เราเห็นว่าอยู่ในกองเนี่ยพี่ชอบแกล้งยาย่าด้วย
ก็อาจจะมีแกล้งบ้างนิดหน่อยแกล้งก็
แกล้งยังไงบ้างแกล้งยังไงบ้าง
ผมเป็นคนเป็นคนชอบเลอ
เลอ
ก็อาจจะเลอใส่บ้างตดใส่บ้างอะไรเงี้ย
ตัว <laughs> ดูดีนะพี่นะ
<laughs> นิดหน่อยก็ <laughs> ก็เอาแบบขำๆอย่างเงี้ยเออก็
คำคำมาไปตดใส่เลยเงี้ยนะ
เออตดใส่นั่นแหละ
โอ้โห ถือว่าเป็นคนดีมากเลยอ้าว
กำลังเมาอะไรอยู่ยาคะ
เนี่ยไงนี่แหละตัวจริงเขาจะพูดอย่างเงี้ยประมาณแบบเนี่ยเนี่ย
<laughs> ใช่ไหม โอ้โหกำลังเมาอยู่ว่าแบบว่าพี่หมากเนี่ยชอบแกล้งอะไรยาย่าบ้างเวลาอยู่ในกอง
นะ
โอ้พี่หมากเป็นคนที่ลมเยอะมากเลยค่ะ
ลมเยอะ
ลมเยอะชอบ
อารมณ์หรืออารมณ์นะ
ขายลม
อ๋อ
เห็นเห็นมาว่าเรื่องนี้นี่แบบว่าแกล้งกันจนต้องแบบแบ่งพวกด้วยมีใครอยู่พวกใครบ้าง
ฝั่งยาย่าจะมียาย่ามิ้นท์
ใครบ้าง อืม
แล้วก็ทีมงานก็จะแบ่งเป็นครึ่ง
ครึ่งเลยเหรอแบ่งทีม
อ่า
ครึ่งใช่ค่ะ
งานกันด้วยโอ้โห
อือฮึแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งก็จะเป็นฝ่ายพี่หมากแล้วก็พี่โป๊ปพวกฝ่ายผู้ชาย
อ่า ครับ อ่า
อ่า
แล้วมีหัวหน้าแก๊งค่ะ
ใครครับ
ใครฮะใครฮะ
พี่โดมเอ้ยพี่พี่โดม
พี่ดอมพี่ดอมเหตระกูลนะพี่ดอมเหตระกูล
พี่โดมเป็นหัวหน้าแก๊งใช่ค่ะ
ดอม โอ้โหเห็นว่ามีแบบประกาศเป็นแบบศัตรูกันเลย
ถ้ายาย่าโดนแกล้ง
อ่า
ทีมงานที่อยู่ฝั่งนี้ก็ต้องไปแกล้งฝั่งนี้คืน
อ่า ถึงว่า
น่
เล่น
มันจะ
า
แกล้ง
เป็นอะไรปะทะกัน
เออ
อืม
ขำๆ
ช่วยกันช่วยกันกัดกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อือหือ
อ่าแล้วพี่หมากแล้วยาย่าเขามีฉายาไหม
ในกองเหรอไม่มีนะไม่มีนะ
ก็ได้ นอกกองมีไหม
นอกกองผมไม่รู้แล้วล่ะ
ไม่รู้อ่ะผมได้ยินว่าเลสซี่เลสซี่นี่คืออะไรยาย่า
เอาไม่ใช่เออ
ลาซี่เอ้ยมันอีกอย่าง
อ่า
อ๋อโอเคโอเคครับโอเคโอเค
พี่มา มันเป็นชื่อที่พี่สาวตั้งให้
พี่สาวตั้งให้มันคือชื่อใครครับ
เป็นชื่อหมา
ชื่อหมาอ๋อพี่สาวตั้งชื่อหมาให้ยาย่าทำไมอะครับ
ตอนเด็กๆชอบดูมันเป็นหนังชื่อว่าลาซี่แล้วก็ชอบมากเลยค่ะหนังเรื่องนี้ก็เลยทำตัวเป็นหมาอะไรชอบไหม
มัน อืมแล้วทำไมเขาบอกเวลาแบบพอคุณคนพูดฉายานี้ขึ้นมาแบบเราไม่ชอบเพราะอะไร
ก็มันเป็นชื่อหมาไง
มันชื่อหมาเลยไม่ชอบใช่ไหมอ๋อเป็นผมจะไม่เครียดนะใครเอาชื่ออะไรมาให้ผมผมไม่เคยเครียดเลยนะ
ไม่เที่ยงนะ
อืมเห็นว่าเคยเล่นกับพี่สาวใช่ไหม
เออเออ
อือฮึ
เคยเล่นกันจนแบบโดนทำโทษนี่คือเล่นอะไรกัน
ก็เล่นอะไรธรรมดาแต่ไปไปมาๆก็มาต่อยกันแทนอะไรอย่างเงี้ย
ต่อยกันจริงๆเลยนะ
อ๋อตีกันมีเรื่องเลยเหรอ
อ่าฮะใช่ค่ะเตะต่อย
อ๋อคือแบบ หยอกๆอะไรอย่างนี้แล้วก็ต่อยกันเลย
แล้วแล้วก็ถูกเอ่มเขาเรียกว่า grounded
อ่า
คือต้องขังอยู่ไว้ในห้องแล้วก็ห้ามออกมาจนจนสำนึกว่าทำอะไรผิด
ขังไว้ในห้อง อือหือบ้านผมก็มีบ้านผมก็ชอบตี
โหนี่แม่ดุขนาดนั้นเลยเหรอครับ
โอ้คุณแม่ดุมากเลยค่ะ
คุณแม่อยู่ไหน
อืม
คุณแม่อยู่ไหน อ่าแล้วก็ยาย่านี่คือแบบเข้าวงการมาด้วยกันเดินแบบก่อนใช่ไหมแล้วทำไมอยู่ดีถึงแบบว่ามาพลิกมาเล่นละครได้
ใช่ค่ะ ตอนแรกๆก็เดินแบบ คือป้าตือ
อืม
ชวนให้มาเดินแบบแล้วก็ถ่ายหนังสือหลังจากนั้นป้าตือก็เหมือนไปฝากที่ช่องสามก็ให้ให้เรียน
อืม
acting ก่อน
อืม
เห็นว่าผ่านก็เลยเซ็นเข้ามาในช่อง
อืมครับผมทำไมไม่คิดอยากเล่นหนังบ้างเล่นหนังอยากเล่นไหมจะได้แบบครบสูตรเลย
ถ้าถ้ามีโอกาสก็อยากเล่น
เจ๋งนะเล่นหนังอยากให้ลองไปเล่นดูแล้วแนวละครแล้วยังมีละครเรื่องต่อไปกันไหมพี่
ตอนนี้ก็ถ่ายเรื่องเกมร้ายเกมรักอีกเรื่องหนึ่ง
อืมแล้วพี่หมากอ่ะ
ครับก็รอเปิดกล้องอยู่ครับสามหนุ่มเหนือทองครับผม
ผมก็มีนะฮะผมก็มีครับผมหนังผมกำลังจะฉายฮะเรื่องโดนัทรักนี้จุดจุดจุดครับใช่
เรื่องอะไรครับ โด
โดโดโด
อ๋อโด
โดนัทรักนี้จุดจุดผมชื่อโดพี่ตีน่าที่ร้องเพลงวินชื่อนัทอ่าเป็นหนังแบบว่าวัยรุ่นวัยรุ่นครับว่างๆไปดูกันนะพี่
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ อืม
ค่ะ
จุดจุดจุดนะครับครับผมแบบว่าเวลาผมเคยทำงานกับยาย่าพี่หมากใช่ไหมชอบเห็นแบบแฟนคลับเนี่ยมากรีดกราร์ดเต็มเลยเขาตามมาถึงที่นี่เลยไหม
อืมฮึ
ถ้าถ้าถ่ายละครไกลแบบนี้ก็ไม่มาหรอกค่ะเกรงเกรงใจเกรงใจ
อืมเขาคงมากันไม่ไหวนะ
ใช่ไหมเนาะ
ด้วยมันไกล
โหแต่เขาก็น่ารักทุกคนใช่ไหม
โอ้น่ารักมากเลยค่ะคือกลุ่มแฟนคลับของยาย่าจะเป็นอายุที่ประมาณเท่าเท่ากัน
เขามีขนมมาให้กันไหม
โอ้ตลอด
เต็ม
แน่นอนอ่ะเออ
เลย
เต็มเลย
กินกันจนอ้วนอ่ะ
โอ้โหพี่หมากก็มีเต็มเลยใช่ไหมพี่
<laughs> ขอตัวไปเข้าฉากแล้วนะครับตอนนี้ฮะ
อ๋อจะไปเข้าฉากแล้วเหรอครับ
ครับผมเขาเรียกมาแล้วครับ
โหได้เลยพี่ขอบคุณพี่สองคนมากครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ผมจะตามผู้พี่ต่อไป
ครับ ครับผม ครับ
โอเค
ครับขอเข้าห้องน้ำก่อนนะฮะ
ไปไปด้วยไป ห้องน้ำ
แม่ตามไปดูการทำงานที่กองถ่ายก็เป็นอย่างนี้แหละนะเอ้ยรอไปก่อนนะถ้าทางยาย่าเนี่ยก็ต้องถ่ายทั้งวันก็ต้องรอนะพี่อุตส่าห์หาทางส่งไปหาน้องเขาแล้วนะสู้หน่อยสู้หน่อย อ้าวนี่ไงน้องเขาออกมาแล้วรีบก็ไปคุยต่อเลยเร็ว
เร็วเด็กๆมาเร็ว ร้องเพลง Happy Birthday พี่ยองก่อนเร็ว
โอ้โห สามเกิดนะครับ ใครใครจะโชคดีไปบอกผมไม่มีอีกแล้วครับ นายกอวยพรเอง
หัวหน้า วันนี้วันเกิดแล้วไม่บอก
พี่ไม่กล้าบอก
หนูจะสัญญาว่าหนูจะทำตัวเป็นลูกน้องที่ดี
เอาไม่ทันจนได้เออเออไม่เป็นไรถ้าอย่างนั้นนะไปลัดเลาะดูซิว่ากองถ่ายเนี่ยเขามีอะไรทำแก้เซ็งกันบ้างไป
โอ้โห กองนี้นะฮะ เขามีขายของกันในกองด้วย มีทุกอย่างเลยพี่เสื้อผ้ากางเกงกระดาษทิชชู่
ยาสีฟัน
ยาสีฟันยังมีด้วยนะฮะพร้อมครับกองนี้ มีอะไรกันครับมีล่มมีทุกอย่างเลย
บ็อกเซอร์กางเกงในมีครบเลย
มีขายกางเกงในด้วย
มีผ้าพันคอ
ผ้าพันคอก็มีครับนักแสดงมาซื้อกันเยอะ
นักแสดงเพียบเลยค่ะนักแสดง
นักแสดงแย่งกันซื้อเลยใช่ไหม
ใช่ครับมีถุงแขนด้วยครับถุงแขนด้วย
มีถุงแขนด้วยกันดำใช่ไหม
ใช่กันดำมีถุงเท้าด้วยกันดำ
กันเท้าดำครับถุงเท้า
อ่ารุ่นผู้หญิงก็มีฮะ
รุ่นผู้หญิงก็มีฮะ
โอ้พี่จะปิดจมูก
ปิดจมูกก็มีครับโอ้โหสวยงามมากมีผลไม้ด้วยไหมเนี่ยมีมะม่วงมาขายเลย
เอามากินนะครับมากินครับ
อ๋อ
เพราะว่าหมากชอบ
พี่หมากชอบมะม่วง
มะม่วง
เปรี้ยวหรืออะไรครับ
มะม่วงเปรี้ยว
เปรี้ยวเลยใช่ไหมจิ้มกับอะไรครับ
กะปิเหม็นๆเลย
เหม็นๆเลย
เพราะว่าหมากชอบเหม็นๆก็ยาย่าชอบฝรั่ง
ๆครับอืมแล้วคนอื่น ยาย่าชอบฝรั่ง
ใช่ๆใช่
ฝรั่งเป็นลูก ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ ยาย่าครับ ตกใจนี่มันคือตัวอะไรอ่ะ
Oh no!
นี่
Oh my god!
นี่เออนี่ชื่ออะไรครับ
มิสเตอร์ Henry
ทำไมถึงชื่อนี้
เพราะว่ามีหลานคนหนึ่งค่ะ ชื่อว่า Henry แล้วก็ชอบมากชอบเอามาตรงนี้ไปดู
แล้วนี่กี่ปีแล้วตัวนี้กี่ปีแล้ว
ไม่นานมากแต่ก็เริ่มมีรูแล้ว
สะอาดไหมอ่ะ
หอม
อ๋อ มิ้นมีไหมมิ้นมีตัวอย่างนี้ไหม
มี
ไม่มีมีตัวอะไรพี่มิ้นเขามีตัวอะไร
มันมีอะไรที่เป็นสีชมพู
อะไรอะครับ
มีผ้าสีชมพู มีผ้าสีชมพูต้องเอามาตลอดเลยค่ะ ลงมาจากรถบัสก็จะคลุมหัวแล้วเดินลงมา
รออยู่ไหนอะมีไหม
ไม่ได้เอามาที
ไม่ได้เอามาโอ้โหต้องเอาตัวนี้มาทุกครั้งเลยไหมเวลามาที่กองหรืออะไรเงี้ยไปที่ไหนนี่ต้องพกติดตัวเลยใช่ไหม
ไม่หรอกค่ะคือเมื่อเช้านี้ง่วงมาก
อ่า
แล้วก็ใช้เป็นหมอนนอนในรถก็เลยเอามาด้วย
อ๋อ
แต่แต่ก็นอนถ้าถ้าอยู่ที่บ้านก็จะใช้ทุกคืนค่ะจะนอนด้วยทุกคืน
ให้ผมมาไปเก็บให้ไหม ไม่เป็นไร
ทำเป็น
ขอบคุณครับ
ที่นั่นไม้อ่ะเฮ้ยเด็กสมัยไหนเนี่ย
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้เป็นใบคิวอะค่ะ
ใบคิว
อือฮึ ก็โอ้โห อีกเยอะเลยอะ
สี่ทุ่มได้ไหมพี่
น่าจะประมาณเที่ยงคืน
เที่ยงคืน ไม่เป็นไรครับงั้นวันนี้ผมรอไม่ไหวแล้วเพราะว่าน่าจะอีกยาวไกลมากเดี๋ยวยาย่าเขาถ่ายละครเสร็จยังไม่จบนะฮะพรุ่งนี้เขาต้องไปงานพรีเซนเตอร์ในเช้าอีกแต่ไม่เป็นไรผมใจสู้เดี๋ยวผมจะตามเขาไปตั้งแต่พรุ่งนี้เช้าเลยครับขอบคุณพี่มากครับ
ครับ
ขอใบคิวด้วยได้ไหมพี่
เอาเอาใบคิวด้วย
ได้ขอบคุณมากครับ ผมมีใบคิวครับใบคิวงานของยาย่าครับไป